รอชมนะครับ <coughs> รอชมยางของเราจะเป็นยังไงตอนนี้ฝนตกนะครับ โหลดงานเสร็จแล้วครับมุ่งหน้ามหาชัยครับคือเก้า ยาวไปครับ มารอชมนะครับว่ายางของเราจะ เงาจะดำเหมือนเดิมไหมถ้าโดนฝน <laughs> โอเคครับผม อ่ะมาดูนะครับ เมื่อวานวิ่งลุยฝนมา อืม นี่นะครับ ยังไม่ได้เช็ดนะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวลองเช็ดให้ดูอืม ก็ยังเงาอยู่นะครับ <coughs> เงาอยู่เลยเงาวับวับเลย อืม เงาอยู่เงาอยู่ อืม ตกกระทะก็ได้อืม อืม อืม อันนี้ไม่ได้เช็ดนะ เมื่อวานลุยฝนมานะ วันนี้ก็ มืดมืดไหมละ มาดูนะครับ ผมว่าเงาอยู่นะ อืมยังเงายังดำอยู่เลย ดูฝั่งนี้นะครับ อืม เงาอยู่ เดี๋ยว แผลก็เริ่ม เริ่มออกแดงแล้วแหละ อืม นี่รอยชนวันก่อนนะ นะทะ รถกระบะชนวันนั้น อืมก็ได้อยู่นะครับ อืมอืมอืม อืม อย่า อืมอืม อืม อืม นี่ไงล่ะครับ เดี๋ยวมาดู นี่ นี่ของแท้ครับ อืม ไงครับ ดัมเปอร์ เช็ดเสร็จแล้ววัยรุ่น เงาวับเลย ดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้นะครับ ดำ ดูข้างหลัง อืมดำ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  อ่ะมาดูฝั่งนี้ อืมไงนะครับ เอาผ้าเช็ดเฉยๆเนาะ อืม อืม เป็นได แก้ว